เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมปอมนะครับใน Ananmoney ขอให้ทุกคนมีเงินนับนันนะครับผมสำหรับใครที่มี mobox อวตารนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามนะว่าคุณมีนะครับผม คุณสามารถไปดูได้นะครับผมแล้วก็ไปเคลมได้นะ ในส่วนของไอตัว mobox อวตารเนี่ยมันอยู่ใน NFT ของคุณอยู่แล้วนะครับผมถ้าคุณไป ทำมินิเกมนะเป็น sub มินิเกม เมื่อปีที่แล้วนะครับผมถ้าได้ไปทำนะ ก็เอามาล็อกนะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆครับแค่คุณกดล็อกธรรมดานะครับผมแล้วมันก็จะ qualify ของคุณนะครับผมในรอบสามวันนะพอสามวันเสร็จคุณก็ subscribe เอ่อ subscription นะครับผมเสร็จปุ๊บคุณก็จะมีโอกาสในการเอ่อซื้อตั๋วหนึ่งใบนะครับผมซึ่ง ไอ เอส อาร์ เนี่ยราคา สองแสนห้าหมื่น ใช่ครับดอลลาร์ครับผมราคาเจ็ดล้าน ยี่โคตรหาเลย แต่โอกาส ศูนย์จุดศูนย์สอง นะซึ่งมันโอกาสน้อยมากนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาสุ่ม อยากมาทดลองดวงนะครับผมก็ลองมาล็อกได้นะครับไม่มีปัญหานะครับมันอยู่แต่แล้วแต่บุคคลนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ถ้าคุณไม่มีตัว NFT ตัวนี้คุณก็ไม่สามารถที่จะล็อกได้นะครับผมก็เป็นอันหนึ่งที่คุณต้อง เลือกนะครับผม ตั๋วถ้าคุณได้รับเลือกคุณจะได้หนึ่งใน ห้าพัน ตั๋วนะครับผมซึ่งก็น่าจะแข่งขันกันสูงนะผมว่านะ โอเคครับเรามาพูดกันต่อนะครับผมกับเรื่องที่ผมอวยไส้แตกแหกฉีกนะครับขายเซิร์ฟเวอร์เลยทีเดียว เลยวันนี้คอมมูยังไม่รู้จักเลย คุณอันกี้นะครับผมจริงๆแล้วคอมมูของมันคือ Netbubble นะครับผมทำไมผมถึง ขายเซิร์ฟเวอร์นะผมผมไม่ใช่คำว่าขายเซิร์ฟเวอร์หรอกเพราะเกมนี้มันเล่นฟรีนะครับผม <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยเอาเล่นฟรีเล่นฟรีแล้วยังไงอ่ะ แล้วทำไมต้องขายคือเขามีขายอยู่ประมาณ สามแสน นะครับผม สามแสน กล่องนะโดยประมาณนะครับมี Item Q นะครับผมกับ NFT Binance นะครับซึ่ง NFT Binance จะเกิดเปิดวันที่สามนะครับผมเดือนสองนะซึ่งมันจะมีหลายตัวอยู่นะที่เปิดขายนะครับผมซึ่งมี เกโกรี่นะครับผมเจนนิเฟอร์ซูก้าซูก้านะครับผมเอ่อเบรนนีเวนะครับผมและมาสเตอร์มาสเตอร์มาสเตอร์คุงนะครับผม ก็คุ้มไหมในการเปิดนะครับผมมองว่ายังไม่เห็นรายละเอียดของมันแต่ราคาในตอนนี้เนี่ยราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากับ หนึ่งหมื่น ชิ้นเนี่ยผมว่าก็โอเคนะถ้าเปิดสักกล่องนะครับผมสำหรับตัวผมเองนะไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะครับผมบอกอย่างนี้นะ ทำไมเปิดแล้วมันถึงจะมี คุณสมบัตินะครับในเมื่อเล่นฟรีได้ อย่างแรกที่คุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าเกม NFT ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาโดยตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ไม่มีเกมไหนเล่นฟรีเลยสักเกมเดียว ใช่ครับคุณฟังผมไม่ผิดครับไม่มีเกมไหนสักเกมเลยที่เล่นฟรีนะครับผม ทุกๆเกมคุณต้องเสียตังค์ก่อนเข้าไปเล่นนะครับผมหรือบางเกมที่เล่นฟรีจริงๆอย่างอ่าทาวสตาร์ของกาล่าเนี่ยคุณก็จำเป็นต้องอ่าสมัครนะครับผมในการเข้าถึงแล้วก็ คุณจำเป็นต้องเข้าถึงเกมนะนะ แต่สิ่งเนี้ยที่เขาให้เล่นฟรีเนี่ยคุณเล่นฟรีได้นะครับผมแต่คุณจะไม่ได้รับเหรียญนะครับผมไอตัวเหรียญที่อ่า จี บี ซี นะครับผมโทเค็น คือคุณจะได้รับทองคำได้รับมีเอ่อได้รับยศนะครับผมได้รับการแต่งกายที่เป็น classic grand custom นะครับผมซึ่งมันไม่ใช่ non มันเป็นมันไม่ใช่ NFT นะ เมื่อคุณเข้าไปซื้อเนี่ยนะครับผมโอกาสในการได้รับโอกาสที่ อาร์ โอ ไอ กลับคืนมาเนี่ยผมมองว่าอาจจะ อาจจะไม่เยอะขนาดนั้นนะผมใช้คำนี้นะอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นเพราะว่าในรอบแรกในการซื้อเนี่ยมันราคามันถูกที่สุดแล้วล่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมใช้คำนี้นะ เพราะว่าในส่วนของ Item Cube นะครับผมที่จะเกิดขึ้นหลังจากตัว Pre-sale ไปนะมันก็จะกลายเป็นราคาที่แบบว่า โคตรแพงนะฮะ ราคาแพงสุดอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมค่อนข้างค่อนข้างแพงนะ แล้วก็สิ่งที่เราจะได้รับนะครับก็คือเครื่องแต่งกายนะครับที่อมตะในช่วงเวลาแรกนะครับก็คือมันจะไม่พังไม่เสียหายนะ นั่นหมายความว่า custom นะครับผมมีอายุการใช้งาน เอออันนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นการที่มันต้องเติมเงินเข้าไปนะครับผมอันนี้ต้องมาดูกันว่ามันจะคุ้มค่าจริงๆหรือเปล่าในการเล่นนะครับผม เพราะว่าเรายังคำนวณ return investment แบบชัดเจนไม่ได้นะครับผมเพราะว่าลักษณะของการแบบเติบโตของ อาร์ โอ ไอ เนี่ย ที่เราเห็นนะก็คือเมื่อคุณชนะนะครับผมคุณก็จะได้รับนะครับผม ตัว League Tier นะกับ Custom Grade นะครับผม จี บี ซี นั่นแหละครับผม แล้วก็ถ้าคุณแพ้คุณก็จะได้เหมือนกันนะครับผม แน่นอนที่สุดว่าผลแพ้ชนะนั้นมีผลมี สืบเนื่องนะครับผมในการมีโอกาสได้โบนัสนะครับผมแล้วก็อย่างที่เราเห็นนะเกรดที่เราจะได้นะครับผมในการ win โบนัสถ้าเราได้ กล่องพรีเมียมหรือ custom พรีเมียมมานะครับผมชุดแต่งกายพรีเมียมของเราเราจะได้คูณ สี่จุดสามสาม นะครับผม คือเวลาเวลานี้เนี่ยผมยังกะราคาของมันไม่ถูกนะครับเพราะว่าต้องรอตัว ตัวเกมตัวเกมออกมาก่อนแล้วก็ระบบของมันออกมาให้ชัดเจนนะครับแต่ที่แน่ๆเราพอจะทราบแล้วว่าเครื่องแต่งกายมันทำอะไรได้บ้างนะคือถ้าคลาสสิกคลาสสิกธรรมดาก็คูณหนึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้นนะครับผม ในเวลานี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรที่มากกว่านั้นแล้วนะครับผมอ่าผมเปิดให้ดูตรงส่วนของไอตัว Tokenomics แป๊บนะครับ อันนี้เป็น token flow chart นะครับผมคือคนที่เป็น player ธรรมดาเนี่ยนะครับเข้าไปเล่นสามารถเล่น Event Mode ได้ Boss Battle ธรรมดาได้นะครับผมแล้วก็ได้รับ ในเกม Boss Code Boss Genie แล้วก็ Power Up Boss ได้นะครับผมก็กลับมาตรงนี้นะฮะแต่คนที่มีเครื่องแต่งกายนะครับผมก็จะเป็นเหมือนกันนะครับเหมือนกัน ก็จะได้เหรียญนะครับผมเข้า wallet นะฮะเข้าไปใน Item Cube นะครับ Exchange ได้นะครับแลกเปลี่ยนได้ NFT Shop ได้นู่นนี่นั่นได้แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็เป็นรูปแบบนะครับผมที่ค่อนข้างที่จะมันดู basic นะแต่มันแยกออกชัดเจนเลยนะครับผมว่าเออคนที่อยากเล่นฟรีก็มีโอกาสให้คุณเล่นฟรีคนที่อยากจะเล่นเสียตังค์คุณก็มีโอกาสให้คุณเล่นเสียตังค์เหมือนกันนะครับผมซึ่งผมว่าเป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งนะสำหรับเกม NFT นะครับคิดว่าในอนาคตเกม NFT แนวๆนี้น่าจะมีเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับที่แบบมีทั้งเสียตังค์และเล่นฟรีนะครับผม ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับผมโดยส่วนตัวนะรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมผมเข้าใจว่าในส่วนของไอ้ goldenbros เนี่ยมันน่าจะ เป็นรูปแบบที่ เป็น Mystery Box นะครับผมก็คือกดแย่งกันหรืออาจจะเป็น ไอ จี โอ ก็ได้อันนี้ยังยังไม่เห็นภาพชัดเจนนะแต่คิดว่าระดับแบบ ที่ส่งส่งส่งตรงมาห้าตัวเนี่ยนะ น่าจะเป็นกดแย่งกันว่ะ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าทำไมผมถึงอวย อย่างแรกคือ Netmarble นะมันเป็น developer เอ่อ publishing นะครับผมที่ทำเกมมา แปด ปีนะ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อันดับโลกนะ ใช้คำว่าโลกนะ ไม่ใช่เกมกะโหลกกะลาหมาเห่านะครับผมที่ เราโดนกันไปนะครับผม ทำไมผมถึงพูด ผมก็โดน ผมก็ผมก็พูดผมว่าผมโดนนะ ผมชอบเล่นเกมแข่งรถนะ ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันมันไม่กลับคืนมาอยู่แล้วใน อาร์ โอ ไอ นะ ขนาดผมโคตรเรียกว่าโคตรเซียนนะ สถิติไปดูได้นะครับ แข่ง สองร้อยหกสิบ แพ้แค่ สิบ เนี่ย คุณคิดว่าระดับผมยังยัง อาร์ โอ ไอ คืนไม่ทันน่ะ ทำไมผมถึงรู้สึกว่าเกมนี้มัน success นะครับผมอย่างแรกคือ ถ้าคุณเคยเล่น Seven Knights นะครับ คุณก็น่าจะรู้จักนะ Lineage สอง นะครับผม Seven Deadly Sin Grand Cross นะครับ ก็มีมากมายว่ากันไปนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันน่าสนใจก็คือมันสามารถเล่น พี ซี กับ โทรศัพท์มือถือได้นะฮะ และเกมนี้มันใช้เวลา สอง ปี ตอนแรกผมคิดว่าเกมนี้จะน่าจะลงโทรศัพท์มือถือหรือคอมแบบไม่น่าจะลงแบบไอตัว คริปโตนะครับผมไม่น่าจะลงในแนวบล็อกเชนนะ แต่ก็ลงนะครับ เกมระดับ A Double Triple A นะ เรามาดูรายละเอียดกันอีกนิดนึงนะครับ
Okay, we can take my Lambo. We be faster than Django. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop. Ah.
หลายคนอาจจะมองว่า ทรี วี เอส ทรี เนี่ยมันดูแบบกะโหลกกะลาไปนะครับผม คุณเชื่อไหมว่าการที่เขาใช้ ทรี วี เอส ทรี Battle Royale Shooting Game เนี่ย มันเป็นอะไรที่ง่ายเข้าถึงง่ายโคตรๆนะครับผม แล้วก็ มันมีโอกาสปรับเปลี่ยนเป็น หนึ่ง วี เอส หนึ่ง ห้า วี เอส ห้า สิบ วี เอส สิบ หรืออาจจะเป็นแบบ Battle Royale ได้ในอนาคต ซึ่งมันทำได้นะครับผม มันแค่ ดูเวลาเท่านั้นเองที่เหมาะสมนะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมก็คือคุณสามารถเล่นฟรีได้นะครับผมในเก้า character ซึ่งคุณสามารถเลือกเล่นได้ตัวไหนก็ได้นะครับผม แต่ถ้าคุณจะซื้อนะครับกล่องที่คุณจะได้รับก็จะมี เกรดสามเกรด Premium Luxury Classic ที่ผมพูดได้พูดไปใน Mystery Box นะครับผม ซึ่ง Top Grade เนี่ยมันจะอยู่ใน Pre-sale นะครับผมแน่นอนนะ คุณจะได้รับแน่ๆนะฮะหรือเปล่าไม่รู้ ต้องไปดูอีกทีว่าผมอยากดูว่าไอตัวที่มันจะได้รับเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งคุณมีจำกัดอยู่ ยี่สิบ กล่องเท่านั้นนะครับผมในการซื้อนะที่เขาบอกนะครับผมแล้วก็โอกาสถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ เอส อาร์ Custom นะครับผมนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสสูงมากในการที่คุณจะได้รับ ระดับ <laughs> ระดับพรีเมียมระดับ luxury นะครับผมมีโอกาสนะ ซึ่งมันถูกกว่าที่คุณจะไปซื้อมือหนึ่งนะครับผม ตอนที่ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า โคตรแพงเลยชิบไป ในตัว Gregory นะครับ Exclusive Golden Custom นะ ก็จะเป็นตัวอย่างเงี้ยครับผม ที่เขาโชว์ให้เราดูนะฮะเขาแขนทองนะครับผม ก็ว่ากันไปนะ เนี่ยฮะ มันจะมีแบบ เอส อาร์ เนี่ยครับ มีให้เราดูนะครับ แล้วก็ Cloud Hunter นะครับผม ซึ่งเป็นระดับ R ระดับ R มันก็แบบมันโอกาสคืนทุนอาจจะน้อยนะครับผม ไม่ใช่อาจจะน้อยแหละ <laughs> น้อยแหละ ก็หวังหวังใจไว้ฮะว่าโอ้โหแต่พรีเมียม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ค่อนข้างยากอยู่นะ แต่ไอ้ไม่ใช่ดิอันนี้มันมันไม่ใช่พรีเมียมไม่ใช่หรอวะไอ้นี่มันเป็น นี่เองนี่เองเบอร์ขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อพรีเมียมถูกแล้วล่ะ Grand Premium เอ่อ Luxury แล้วก็ Luxury เดี๋ยว อ๋ออ๋อโอเคโอเคพอเข้าใจละพอเข้าใจละ ไม่งงไม่งง พูดเองแล้วเริ่มงงเอง <laughs> สับสน สิ่งที่เราจะได้รับในช่วงเวลานี้นะครับ คือ early sale ที่เราเอ่อ pre sale ที่เราจะเกิดขึ้นนะครับผมในช่วงมีนานี้แล้วก็ unlock access นะครับผมในช่วงมีนานะครับผมที่เกิดขึ้น เราจะได้เล่นเกมจริงๆ อาจจะเป็นเดือนสี่นะครับผมซึ่งเขามองไว้ว่าเราอาจจะได้เห็นนะในช่วงเวลานั้นนะครับผม และ คิดว่าน่าจะชัดเจนจริงๆ น่าจะเป็นแบบไตรมาสสามที่เราน่าจะแบบครบครันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น New Hero ที่จะ add ขึ้นมานั้นช่วงสิ้นปีนะฮะที่เป็นอีเวนต์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมผมไม่ได้อวยอะไรแบบจนไส้แตกขนาดนั้นนะครับผมแต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่เรามีโอกาสในการเล่นมากกว่านะครับผมแล้วก็เป็นเกมที่ อย่างน้อยอะระยะเวลาในการในการอยู่ของมันนะน่าจะประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับที่ผมคาดการณ์นะถ้าแบบมันเน่าสุดนะ มันก็คงไม่เน่าขนาดนั้น เพราะมันมีเล่นฟรี คุณสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับผมซึ่งเกมใน Netmarble ส่วนใหญ่ระยะเวลาที่ชักนะน้อยที่สุดน่าจะประมาณ สาม ปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนานสุดประมาณเจ็ด เจ็ดเกือบสิบ ปีนะประมาณนั้นคร่าวๆนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็มาดูได้แต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณไม่ต้องลงทุนมันนะครับผมเพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณมันเป็นเงินของคุณนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณซื้อมาเพื่อเก็งกำไรผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับผมใช้คำนี้น่าจะดีกว่านะเพราะว่าอัตราการขายของกล่องมันเยอะมากนะครับผมมันไม่ได้แค่แบบพันสองพันนะ คุณต้องเข้าใจนะครับมันเยอะจริงๆนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมป้อมนะครับผมรายละเอียดน่าจะเจาะลึกเข้าเท่าที่ผมสามารถพูดได้แล้วก็ในรายละเอียดที่มันสามารถบอกให้เราฟังได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกมนี้สำหรับใครที่คุณชอบเกมนี้คุณก็เข้ามาดูศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมแน่นอนที่สุดว่าเกมนี้ไม่น่าจะมีบอทนะครับผมหรือมีบอทก็อาจจะไม่ใช่บอทที่สามารถที่จะใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะครับผม สวัสดีจ้า